แย้ง เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับ EP นี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยเลยเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ ไปเที่ยวโลกของ Google Map แล้วไปเจออะไรแปลกๆที่น่าสนใจเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้และอย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไปด้วยว่าจะพาไปดูอะไรนะครับและถ้าเกิดของใครน่าสนใจเนี่ยก็จะได้รับเลือกไปทำในสัปดาห์หน้าต่อไปนะฮะโอเคนะครับเมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะฮะจากคุณแอนทริกแคสนะครับบอกว่าเหมือนหัวใจเลยครับตามสโลแกนพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยนะฮะเหมือนรูปหัวใจนะครับไปดูกัน เหมือนรูปหัวใจเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เป็นหัวใจเบี้ยวๆหน่อยนะครับอยู่กลางทะเลทรายแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นหนองน้ำนะครับเป็นหนองน้ำกลางทะเลทรายนะครับโอ้โห อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับอยู่แถวๆเนวาดาอะไรพวกนี้นะครับนี่ลาสเวกัสเนวาดานะครับอยู่แถวๆ Area 51นี่นะฮะตรงนี้ก็คือ Area 51นะครับอยู่ข้างบน Area 51แค่นี้เดียวเองนะครับมีตรงนี้นะครับเหมือนเป็นแอ่งน้ำที่เหมือนรูปหัวใจนะครับตรงนี้เหมือนตัวอะไรด้วยน่าจะมีพวก อัวเวอร์อะไรแบบนี้ป่ะหรือมันเป็นแค่หินธรรมดาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราสามารถลงไปดูอะไรได้ไหมมาดูฮะไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยมีกลมๆตรงนี้ด้วยครับถ้าเกิดใครสงสัยว่านี่คืออะไรอันนี้คือแปลงผักนะครับเป็นแปลงผักทำแถวทะเลทรายเขาจะใช้แปลงผักแบบนี้แบบ ไอเนี่ยไอแท่งๆตรงนี้ที่มันโผล่มาเนี่ยมันเป็นน้ำแบบวนได้รอบๆเลยนะครับแบบราดน้ำได้ทีเดียวเยอะๆนะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงผักแบบนี้มองไกลๆเหมือนแผ่นดินถ้าเกิดมองจากมุมภาพอวกาศนะครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณซีไว้นะครับบอกว่าพี่มันคือขวดไหลช่วยแปลหน่อยโคตรใหญ่นะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลย แล้วก็ไปดูกันนะครับ อ๋ออยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับโรงเรียนบ้านป่างามนะครับอยู่ในสงขลานะครับอ๋อในประเทศไทยนะครับอยู่ในสงขลานี่นะครับภาคใต้ของประเทศไทยนะครับเราต้องลงไปดูใช่ไหมไปดูกันไปเลย ขวดอะไร ขวดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้านขวดวะท่านผู้ชมมีคนสร้างบ้านขวดด้วยตรงนี้เป็นโรงเรียนบ้านป่างามนะครับสงขลา เฮ้ยมีคนสร้างบ้านเป็นขวดด้วยครับโอ้โหเป็นขวดจริงๆเลยครับเป็นรูปทรงขวดแล้วตรงนี้ดูเหมือนมีหน้าต่างด้วยนะฮะเฮ้ยแปลกอ่ะเฮ้ยมีคนสร้างบ้านเป็นทรงขวดอย่างนี้ด้วยฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้ข้างใต้เนี่ยเขาทำอะไรนะครับแต่เขาเป็นทำเป็นเพิงขึ้นมาแล้วก็ทำสูงขึ้นมาครับน่าจะมีห้องอยู่ในขวดอันนี้นะครับมีคนสร้างบ้านเป็นขวดในประเทศไทยด้วยอ่ะนะฮะดูดิเฮ้ยเจ๋งอ่ะไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านนี่เขามีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างนะครับอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบขวดมากๆเลยนะครับนี่มองจากระยะนี้โอ้เห็นเต็มๆเลยฮะจะเป็นหน้าต่างนะครับแบบบานเกล็ดนะครับเยอะมากเลยนะครับแล้วด้านข้างก็เป็นแบบเหมือนแบบบ้านวงกลมนะฮะ เจ๋งดีแฮะ ถอยกลับไปไกลๆสิดูดิมองไกลๆเป็นบ้านขวดเลยนะครับนี่เขาจะน่าจะเรียกแบบสามแยก บ้านขวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูดินี่แปลกมากเลยนะครับใครรู้บ้างนะครับว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไรนี่ครับสามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับคนที่อยู่แถวนี้นะครับอาจจะมีคนดูอยู่ที่อยู่บ้านละแวกนี้แล้วเคยเห็นไอ้นี้อยู่ประจำนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ AK ชาเขียวเกมเมอร์นะครับบอกว่าฝูงเพนกวินเราก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยผมเจอพิกัดฝูงเพนกวินเนี่ยเยอะมากนะครับเจอมากี่ทีก็ต้องลงไปดูทุกทีครับเพราะว่ามันน่ารักนั่นเองนะครับไปดูกัน ว้าวดูดิน้องเต็มเลยฮะน้องเป็นเพนกวินหัวเหลืองนะฮะเต็มเลยนะครับอู้อย่างเยอะอู้ท่านผู้ชมดูดิดูน้องดิตัวโคตรอ้วนอะนะฮะอุ้ยอย่างเยอะฮะที่นี่คือที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับที่นี่นะครับคือเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในมหาสมุทรอะไรวะเนี่ยอ๋ออยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกฮะตรงนี้ฮาวายนะครับเลื่อนลงมาแปซิฟิกใต้นิวซีแลนด์นะครับนี่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับอยู่แถวนิวซีแลนด์มีเกาะเกาะหนึ่งที่มีเพนกวินเยอะมากนะครับตรงนี้เขามีเส้นทางเดินด้วยตรงอื่นน่าจะมีบ้างแหละตรงนี้มีไหมอ้าวทำไมตรงนี้เป็นบ้านคนอ้าวมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ด้วยมีบ้านพักอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเราต้องเดินไป โอ้มีบ้านอยู่นี้ด้วยนู่นข้างล่างต้องมีเพนกวินบ้างแน่อ้าวน้องหายไปไหนแล้วจะต้องเดินมาประมาณตรงไปปลายตรงนี้ถึงจะเห็นนะครับว่ามีเพนกวินอยู่นี่ไงเพียบเลยเดินย้อนกลับไปก็เห็นอ้าวน้องหายนั่นอยู่ในถ้ำกันโอ้เพียบเลยครับอยู่กันเป็นฝูงเลยอย่างเยอะเลยนะครับตอนนี้มีสาหร่ายด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณพลกิจอาคงนะครับบอกว่ามันคืออาลอครับ มันคืออะไรครับ เหมือนยานอวกาศ UFO เลยครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งที่2แฮชแท็กไม่ได้สักคลิปขอ คลิปเดียวนะครับนี่ไงได้ลงแล้วนะครับไปดูกันมันคืออะไร UFO อ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมว่ามันเหมือนเรือหรือมันก่อสร้างตรงนี้ก็มีนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมมันมีรอยลากอ่ะ เดี๋ยวโอ้ยรอยลากไกลขนาดนี้เฮ้ยดูดิเอ้ยเดี๋ยวมันเป็น UFO จริงแบบตกมาจากท้องฟ้าใช่ปะ กระแทกไปตรงนี้แล้วก็ถลายมาซื้อไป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 ซื้อแล้วก็ถลายมาจอดตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็คือส่วนที่ส่วนกระจายจากยานอวกาศนี้หรอ เฮ้ยมันอาจจะใช่ก็ได้นะผู้ชมนี่นะครับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับเกาะสตาร์บัคนะครับโอ้ดิสตาร์บัคมีเกาะด้วยอยู่กลางมหาสมุทร ตรงนี้มหาสมุทรอะไรเนี่ย มหาสมุทร เดี๋ยวนะผมหมุนโลกดีๆก่อนผมงงทิศ ตรงนี้ หาประเทศไทยแป๊บนึง ประเทศไทยอยู่นี่ มหาสมุทรแปซิฟิกฮะตรงนี้แปซิฟิกนี่สหรัฐอเมริกาอยู่ข้างบน ที่นี่คือแปซิฟิกอีกแล้วครับมีอะไรบางอย่างนะครับอยู่ตรงนี้ รอยถลายตรงนี้มาปื ดมาอยู่จุดนี้ แล้วตัวนี้ก็มีเศษซากอะไรสักอย่างคือมันเป็นเกาะที่ห่างไกลจากผู้คนมากนะครับจะเป็นสิ่งก่อสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่ยากมากซึ่งจะเป็นเรือนี่พอเป็นไปได้แล้วเรืออะไรนะครับจะมีทางลากยาวขนาดนี้แล้วเขาจะลากมาทำไมหรือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันตกลงมาจริงๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่รู้ครับท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณออโต้ KTW นะครับบอกว่าพี่ครับเจอคนครึ่งหน้าครับเห็นทีแรกตกใจเลยอ่ะอีอีแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแล้วเขาก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันครับเรานะครับอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอะไรสักอย่างหมู่ไม่ใช่ทะเลทรายนะครับอยู่ในประเทศอินเดียนะครับเป็นกลางเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นโบสถ์ของศาสนาอินดูนะครับมีจุดให้เราลงด้วย1จุดไป ดูสิโอ้ยน้องโอ้ใหม่อินเดียท่านผู้ชม โอ้สายยางขาดเป็นท่อนๆเลยครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับน่าจะเป็นวัดโอ้ย สะดุ้ง มีสะดุ้งกันบ้างแหละนะครับโอ้โหน่ากลัวเนี่ยเป็นคนครึ่งหน้านะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นคนที่เขากำลังเดินมาอุ้มลูกนะครับเป็น ประเทศอินเดียนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นวัดในศาสนาอินดูอะไรประมาณนี้นะครับจะคล้ายๆไทยนะคนนั้นกำลังปีนขึ้นไปทำอะไรตรงนี้แน่เลย แต่อันนี้ <laughs> น่ากลัวจริงฮะดูดิ แล้วมีหน้าตรงนี้เล็กๆที่กำลังหันไปด้วยนะอันนี้เป็นความผิดพลาดของกล้องนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูน่ากลัวเยอะดีนะครับ ผมขอจบคลิปจากภาพด้านบนดีกว่านะครับดูแล้วสยองเอานะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับใครที่ชอบรายการนี้สนับสนุนง่ายเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นทุกๆคลิปในช่องเราเลยเป็นตัวนี้ท่านผู้ชมก็เป็นผู้สนับสนุนของเราแล้วนะครับขอบคุณทุก ไลค์ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับสัปดาห์หน้านะครับจะมีพิกัดของใครบ้างนะครับอย่าลืมลงพิกัดกันไว้ถ้าน่าสนใจจริงได้ลงแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วว่าเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ